สวัสดีครับ เรามาถามอากูกันนะครับ ว่าถนนนครปฐมหน้าทำเนียบเป็นถนนสาธารณะหรือไม่นะครับ อันดับแรกก็พิมพ์ถนนนครปฐมนะครับ พอพิมพ์ถนนนครปฐมเสร็จนะครับ จะเห็นได้เลยชัดว่ามันจะเริ่มจากนี่นะครับ แยก นี่นะครับ แยกวัดเบญนะครับ ตรงบริเวณถนนศรีอยุธยานะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของถนนนครปฐมนะครับ เป็นถนนสั้นๆนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ เลาะมาตามคลองเปรมประชากรนะครับ ก็จะมุ่งหน้ามาที่นี่นะครับ ที่ผ่านวัดเบญจมบพิตรนะครับ แล้วก็ผ่านโรงเรียน ผ่านตัวกพลเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ถนนพิษณุโลกนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าถนนสาธารณะที่คนเข้าถึงเนี่ยมันจะเป็นสีขาวๆ เห็นไหมฮะ แต่พอมาถึงถนนพิษณุโลกปุ๊บนี่นะครับ เป็นจุดเกิดเหตุคือตรงนี้นะครับ ถนนพิษณุโลกตัดกับถนนนครปฐมตรงสีเทาๆเนี่ยครับ พิสูจน์ได้ชัดเจนนะครับ ว่าถนนสีเทาๆเนี่ยคนไม่สามารถเข้าได้ เป็นถนนของตัวทำเนียบรัฐบาลนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้างหน้าตรงนี้เนี่ยที่เขาเขาอ้างว่าพี่หมอกีดขวางทางสาธารณะเนี่ย มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยครับ นี่นะครับ ก็ถนนนครปฐมก็เริ่มจากถนนศรีอยุธยานะครับ วิ่งมาเรื่อยๆ ผ่านตัวเลาะคลองเปรมประชากรนะฮะแล้วก็เข้ามาถึงบริเวณข้างทำเนียบนะครับ แล้วก็มาสิ้นสุดที่บริเวณคลองผดุงกรุงเกษมนะฮะ ก็จบของถนนนครปฐมซึ่งพี่หมอโดนตรงนี้ฮะ โดนจับบริเวณข้างหน้าตรงนี้ครับ ซึ่งมันไม่ใช่ถนนสาธารณะจริงๆครับ เพราะพี่หมอยืนอยู่บนนครปฐมตรงประตูหน้าชมัยมรุเชษฐ์ครับ